ก๊อกก๊อกก๊อก
ผีแน่เลย
แล้วไฟฉายย่อส่วนมาย่อฉันทำไม ปิว นี่ first จะมาทำอะไรที่บ้านฉัน เออ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันขอยืมโมเดลซีกนายหน่อยได้ไหม แล้วอย่าทำหายนะ ไม่งั้นนายเจอดีแน่ เปียช่วยลงไง
ตายแน่
เปียเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ้าวสวยแล้วไงผีมา
มาเมนอน่ากินจัง เอ้ย ตัวอีงังเนี่ย
ว้ายมันมาช่วยด้วยครับผีมาผีมาช่วยด้วยครับเงี้ยวถู
เออเสร็จฉันแหละไอไดโนเสาร์ที่ฉันตาม
เกือบตายแล้ว
เฮ้ยเด็กนี่นี่มาตกใส่หัวฉันทำไม
เออผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ผมกว่าจะออกมาจาก backroom ได้ผมก็นานนะคะเงียบซะ ถ้าแกคิดว่าแกแน่มากเนี่ยก็มาต่อสู้กับฉันก็มาดิ ปิวปิวเงี้ยวเงี้ยวปิ้ง เอางี้ใช่ไหมหยุดก่อนไอ้พวกนี้นี่
เอ๊ะนายเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เออ ฉันก็เป็นแบบฉันมาหาล่าไดโนเสาร์เล่นๆน่ะ รู้สึกว่าตัวอะไรอยู่ด้านหน้าเราก็ไม่รู้นะ มันตัวสีแดงๆ มันออกแดงๆ มีตาเดียวแล้วก็สีใสสดใสแล้วมันก็แปลกๆด้วยอะเพื่อน ติดตามด้วยไม่งั้นผมจะไม่มีกำลังใจ